เราก็ศึกษามาว่าทาง เค จี เป็นยังไงบ้าง เราก็ทราบมาว่า เค จี เนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะระบบทางไฟฟ้าเนี่ยมามากกว่า สามสิบสาม ปี แล้วก็ เค จี มีประสบการณ์การติดตั้งโซล่าร์มามากกว่า สามหมื่นหกพัน กิโลวัตต์ ด้วยมาตรฐาน ไอ โซ เก้าพันหนึ่ง แล้วก็ ไอ โซ ห้า ห้าหมื่นหนึ่ง นะฮะ แล้วก็มี มีพนักงานที่ว่าคอยดูแลเราตลอด ยี่สิบห้า ปีที่จะอยู่กับเรานะฮะ ที่สำคัญก็คือว่าทาง เค จี Solar เนี่ยสนับสนุนเงินลงทุนด้วย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราประทับใจมากครับ
ซึ่งทีมงานเราเองเรามีปัจจัยในการพิจารณานะครับ อยู่หลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือของบริษัทนะครับ ซึ่งทาง เค จี เองเนี่ยก็เป็นบริษัทที่มีประวัตินะครับ เท่าที่ผมจำได้ก็มากกว่า สามสิบ ปีนะครับ แล้วก็มี Site Reference ที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะครับในเรื่องของ Financial ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ รวมกับในการที่เรามีการพูดคุยนะครับ ในเรื่องของการในช่วงออกแบบนะฮะ ในช่วงถามเรื่องเทคนิคต่างๆนะครับ ก็มีการให้ความรู้นะครับ ที่ชัดเจนนะครับ อุปกรณ์ที่คัดสรรมาก็ได้มาตรฐาน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเทียบปัจจัยหลายๆอย่างแล้วเนี่ยเราค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่า เค จี น่าจะตอบสนองนะฮะกับโจทย์ของเราได้นะครับ เราจึงสนใจที่จะเลือก เค จี นะครับ
ดูข้อมูลนะฮะโดยเฉพาะทางทาง
ค่ะ
เค จี ที่ได้มามาเสนอผลงานต่างๆให้เราทราบนะ
ค่ะ
ก็ก็ทำให้เราเราเชื่อเชื่อใจนะจากประสบการณ์ของบริษัทนะครับทาง reference ต่างๆก็ก็เลยตัดสินใจนะครับคิดว่าไม่น่าไม่ผิดหวังนะครับที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
สาม สี่ สี่ ห้า เดือนที่ผ่านมานะที่มาทำงานที่นี่ก็ผมก็เห็นการทำงานที่ที่มีประสิทธิภาพดีนะ
ค่ะ อื
ครับ
ม